เฮ้ยเอาตรงๆจริงๆนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้พี่รู้สึกตื่นเต้นว่ะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel tutaxa happy biker นะครับ วันนี้ก็อยู่พี่ตุตาเช่นเคยเนาะ อ่า วันนี้พี่ตุตาก็ได้ขอลองรถของพี่ ที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็เป็น z เก้าร้อย ก็คือ อันเนี้ยคือการขี่ครั้งแรกของผมเลยครับ ก็อยากจะรู้ว่า feel ระหว่าง z แปดร้อย เนี่ยกับเจ้า z เก้าร้อย เนี่ยมันจะออกมายังไง อืม ก็คือตั้งแต่ออกรถมาก็คือไม่เคยขี่ z เก้าร้อย เลยนะ ตัวนี้เป็น z เก้าร้อย สองพัน เท่าไหร่รู้จักไหม พี่หนุ่ม อันนี้เป็น สองพัน เท่าไหร่พี่ ตัวเนี้ยเป็น สองพัน เท่าไหร่ครับ สิบเก้า พี่ พี่ชื่ออะไรนะครับ พี่ชื่ออะไรนะ ชื่อตั้ม อันนี้ก็เป็นรถของพี่ตั้มเนาะ เดี๋ยวน้องขอยืมขี่หน่อยนะครับผม อ่า ตัวนี้เป็น สองพันสิบเก้า รถคันนี้พี่ก็ได้ไป จูนอะไรมาไหม อันนี้คือเดิมๆเลยใช่ไหม อ่า ก็เปลี่ยนมาหน่อยก็คือแค่ท่อใช่ไหมครับ เปลี่ยนมาก็คือแค่ท่อใช่ไหม อ่า แค่ท่อ ท่ออย่างเดียวเลย แล้วโช้คที่ทองทองเนี่ยมันมาด้วยได้ไหม หรือว่าเราไปได้เอา
ตัวนี้มันเป็นสีทองมาให้อยู่แล้ว
อ๋อเป็นสีทองมาอยู่แล้ว อืม อ่ะเดี๋ยวผมขอลองขี่หน่อยนะครับผม อ่ะ อ่ะทุกคนระหว่าง z แปดร้อย กับ z เก้าร้อย เราเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองขับกันว่า feeling มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผม ก่อนอื่นผมขอใส่ถุงมือก่อนแล้วกันนะทุกคน ถุงมือเราไปไหนวะ เอ่อ เอาถุงมือหน้ารถเนาะ เฮ้ย เอาตรงๆจริงๆนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้พี่รู้สึกตื่นเต้นว่ะ อืม เดี๋ยวนะ ปึ๊บ เออ อันดับแรกเลยตอนนี้ที่เห็นความแตกต่างมากที่สุดก็คือนะครับ มองเห็นง่ายๆเลย คือการเปิดกุญแจรถ อ่ะ เดี๋ยวนะ การ อ่ะแม่พี่มีอะไร เฮ้ย เบาอ่ะ เฮ้ย คือรู้สึกเบามากทุกคน เฮ้ย คนละอย่างกันเลยอ่ะ อันนี้เบาจริง เอ่อ พี่ตั้มครับ พี่ตั้ม อันเนี้ยมัน พวกเนี้ยมันมี traction อะไรไหม หรือว่ามันเป็นดิบๆเลย
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเป็นสองพันยี่สิบมันจะปรับโหมดได้
อ๋อ เป็นสองพันยี่สิบจะปรับโหมดได้ แต่ตัวนี้คือไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ <laughs> อันนี้คือไม่มีอะไรเลยเนาะ อืม อันนี้ก็คือแบบเข้าเกียร์ สตาร์ทไปปกติเลย ไม่ปรับไม่มีอะไร อืม อ่ะ โอ้ ท่อลั่นว่ะ ไปท่อลั่นลั่นได้เรื่องแล้วทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะไปลองขี่กันนะ คาร์ด คาร์ดรู้สึกว่านิ่มกว่าของผมเยอะ และรอบทด อ่า มันเป็น มันเป็นอันนี้เดิมนะครับทุกคน เนี่ย เฮ้ย คือแบบ อืม อ่ะความแตกต่างก็คือมี การที่ผมเข้าเกียร์เนี่ยมันจะง่าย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 กว่ากันเยอะมากเลย เออคือเห็นได้ง่าย เห็นได้ชัดเลยคือว่าง่าย เนี่ย คลัตช์นิ่มมากอะทุกคน เฮ้ยพอออกถนนใหญ่แล้วรู้สึกตื่นเต้นว่ะ เอาตรงตื่นเต้น อืม เนี่ย เฮ้ย ตำรวจเปล่าวะ หรือว่า เชี่ย ตกใจ โอ้นึกว่าตำรวจที่ไหนร้านร้านเบียร์เฉยๆเออ เออ feel มันได้ทุกคนคือ ผมไม่รู้ว่ามุมกล้องผมมันจะออกมาสวยหรือเปล่านะ เออ ฟังเสียงดิ เฮ้ยเสียงมันลั่นน่ะ เนี่ย เสียงลั่นดี แต่ก็นิ่มด้วย เออ ส่วน Z แปดร้อย มันจะออกดิบๆแหละ เออ มันก็ความแตกต่างกันเนาะ ตัวนี้ก็ออกเป็นแนว ถามว่ามันสบายกว่า Z แปดร้อย ไหม ผมว่า โอ้ คือเอาตรงๆ ถ้าถามว่าสบายไหม คือไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ กับ Z แปดร้อย หนึ่งละ ก็หนึ่งนะครับ ก็จะมีเรื่องน้ำหนัก น้ำหนักรถด้วย แต่ความ smooth ผมไม่แน่ใจเนาะ อ่ะ แต่ส่วนเรื่อง torque หรือว่าความเร็วผม ผมจะไม่ขี่ให้ดูเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่รถผม ผมก็จะเอาขี่พอประมาณ รอบประมาณนี้ แบบขี่ชิวๆอ่ะ มันไม่ใช่รถเรา อันนี้ก็ขอเขามาลองเหมือนกัน ถ้าเกิดปัญหาอะไรมา ผมก็ต้องรับผิดชอบนะครับ ก็ผมเป็นคนที่ขี่รถไม่เร็วอยู่แล้ว ผมลองรถเล่นๆสบายๆ คืออยากรู้ feeling การขับขี่เฉยๆอะทุกคน ก็จะประมาณนี้ เออ เออ มัน มัน คือมัน มันสบายกว่า Z แปดร้อย นะ คือมันมีความ smooth กว่า อ่า แต่ Z แปดร้อย มันจะมีความแบบ หนักๆ แล้วก็ เหนื่อยๆนิดนึง เพราะว่ามัน มันจะรู้สึกยังไงอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะ เออ ผมจะบอกได้ว่า อืม เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวขี่แบบนี้ให้ดู อ่า หนึ่งเห็นได้ชัดก็คือเรื่อง Engine Brake ครับทุกคน แต่ถ้าเป็น Z แปดร้อย นะ เวลาเราจะขี่เร็วๆอย่างเงี้ย Engine Brake เนี่ยมันจะดึงลงมาเลยนะ แต่ตัวเนี้ยผมรู้สึกได้ว่า Engine Brake Engine Brake ของมันเนี่ย เป็นยังไงคือ ความเร็วหรอเนี่ย เนี่ย ไม่ไม่ไม่ดึงไม่ดึงเท่า Z แปดร้อยนะทุกคน Z แปดร้อยจะดึงจะดึงเยอะกว่านี้ ก็เหมือนให้พูดให้ง่ายๆก็คือจากวิ่งจากสองร้อย แล้วเราไม่ได้เบรกอ่ะคือเรา engine brake ลงมามันก็จะเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยอ่าแต่ Z แปดร้อยจะทำได้ดีกว่านะครับทุกคน จากความรู้สึกผมเนาะอันนี้อันนี้คือผมแค่มาเล่าให้ฟังจากความรู้สึกผมเฉยๆนะ แต่สำหรับคนอื่นขี่ผมไม่รู้แต่ความรู้สึกผมได้ความรู้สึกนี้แหละเออ สรุป Z เก้าร้อย ก็เป็นรถที่ดีคันหนึ่งครับทุกคน เออ feel มันได้ว่ะ อืม ถามว่าขี่ Z เก้าร้อย กับ Z แปดร้อย ต่างกันไหมต่างครับต่างเยอะมาก ต่างกันจริงๆถามว่าขี่ตัวไหนดีกว่า สำหรับผมแล้วผมเป็นคนที่ชอบใช้เบรกไม่ไม่ค่อยใช้เบรกจะใช้เป็น engine brake ส่วนใหญ่นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยผมจะใช้ engine brake เออ แล้วผมว่า Z เก้าร้อย อย่างว่าแหละใจผมอ่ะมัน มันรักมันรักอยู่ที่ Z แปดร้อย เนาะ แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ตั้มมากที่ให้ผมลองวันนี้อืม โดยรวมแล้ว Z แปดร้อย กับ Z เก้าร้อย Z เก้าร้อย เบากว่าเยอะแต่ Z แปดร้อย น้ำหนักเยอะมาก และส่วนการขับขี่เท่าที่ผมขี่อยู่แล้วก็ Z แปดร้อย จะขี่ง่ายกว่าอ๋อไม่ใช่ขี่ยากกว่า Z เก้าร้อย จะขี่ง่ายกว่าคือง่ายก็ระดับประมาณ สี่สิบหกสิบ เลยแล้วกันประมาณนี้ แต่ส่วนเรื่องความสวยงามอันนี้ผมขอระบุเป็นส่วนบุคคลแล้วกันเนาะสำหรับตัวผมเองคือชอบ Z แปดร้อย อ่าสำหรับพี่ตั้มก็ชอบ Z เก้าร้อย อันนี้ เราไม่ว่ากันอืมแต่เราก็รักสองล้อเหมือนกันเราเป็นเพื่อนกันได้ไม่ว่าจะขี่กี่ซีซีสามร้อย ร้อยห้าสิบอ่ะจนถึงตัวพัน ก็รักกันเหมือนเดิม เราไม่แยกซีซีครับทุกคน สำหรับตัวผมเองด้วยอ่ะแต่คนอื่นผมไม่รู้ <coughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ยังไงผมก็ไม่มีอะไรมากผมก็ได้ลอง Z เก้าร้อย ทุกคนแบบโคตรดีใจทุกคนคือจริงๆโคตรดีใจอ่ะเออไม่เคยลองเลยไม่เคยได้จับด้วย โอ้สุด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  แต่ผมก็ไม่ได้ขี่เร็วให้เพื่อนๆเห็นเนาะก็จะขี่ประมาณนี้แหละอืม ดูโดยรวมแล้วคือมันสดใสเพราะว่ามันเป็นรถสองพันสิบเก้าด้วย ผมรู้สึกว่าผมจะพูดกลับไปกลับมาแล้วตอนนี้ อ่ะยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผมก็ได้ลอง Z เก้าร้อย ครั้งแรกแล้วก็ดีใจมาก ก็อยากจะขอบคุณพี่เจ้าของรถ <coughs> เฮ้ยเป็นไรรู้สึกคันคออ่ะ อืม ก็จะประมาณนี้ ส่วนความสวยงามก็เท่าที่เห็นแหละครับถามว่า Z สวยไหมสวยของผมสวยไหมสวยก็อยู่ที่บุคคลนะครับก็ใครอยากได้แบบไหนก็เลือกเอา อ่ะสำหรับวันนี้ผมยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณมากที่รับชมคลิปผมเนาะสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องจบคลิปเพียงนี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ